ท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กระผมสมศรีชมที เลขาธิการพรรคชาติหน้าค่อยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยฝ่ายแค้นแบบบัญชีรายชื่อสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับวันนี้ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า สถานการณ์บ้านเมืองของพวกเราปัจจุบันนี้นั้น เป็นอย่างนี้ ก่อนอื่นต้องยกย่อง คุณชูวิทย์กมลวิศิษฏ์ ซึ่งได้เป็น ตัวแทนประเทศไทยของพวกเรา ซึ่งสามารถ มาต่อกรกับพวกสีเทาทั้งหลาย ขุดคุยพวกที่ทำผิดกฎหมาย อย่างเช่นกรณี สมศรีเทา สมศรีห่าว ชอบตั้งมาเฟีย เป็นมาเฟีย สามารถนำลูกน้อง บริวารไปซื้อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านได้ในประเทศไทยในกรุงเทพมหานครพวกเรา บ้านราคาบ้านหลังหนึ่งก็ราคายี่สิบล้านสามสิบล้าน ท่านประธานครับคนไทยไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ แล้วคนต่างชาติ ที่เขาซื้อได้ขนาดนั้นก็ คุณชูวิทย์ก็ออกมาแฉแล้วว่ามีการค้ายาบ้ามีการค้าอาวุธ มีการฟอกเงิน นำเงินไปซื้อที่ดินซื้อบ้าน รู้อยู่ราคาสี่สิบล้านห้าสิบล้านอยู่ อย่างเช่นสมศรีหาวเป็นต้นท่านประธานที่เคารพครับ ยังไงก็ผมในสภาแห่งนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณขอยกย่องคุณชูวิทย์นะที่ต่อสู้ แล้วก็ฝากไปถึง นักร้องทั้งหลาย นิดๆหน่อยๆก็อภัยนิดๆหน่อยๆก็เอาลูกบุหรี่กันบ้างอย่าไปฟ้องนั่นฟ้องนี่อย่าไปร้องนั่นร้องนี่ หน่วยงานที่รับรองก็รับรอง ตัดสินปัญหาเฉพาะ พวกตัวเองข้างตัวเอง ข้างที่อยู่อีกข้างหนึ่ง เมื่อเขาร้องขึ้นมา ก็ตัดสินผิด นักร้องทั้งหลายแหล่ก็เหมือนกัน ร้องเฉพาะพวกพวกคนอื่นไม่ใช่ร้องพวกตัวเอง อย่างเช่น ท่านหนึ่งบอกว่าทำไมไม่ร้อง พวกนี้บ้างอ่ะ แกก็ตอบว่าพวกนี้เป็นพวกของผมเป็นพวกรัฐบาลผมฟ้องได้ยังไง อันนี้เป็นต้น มันเลอะเทอะนะท่านประธานที่เคารพว่ามันเลอะเทอะต่อศาลมันเลอะเทอะต่อหน่วยงานหนึ่งเขารับผิดชอบ ถ้าร้องขึ้นมาแล้วถ้าไม่รับรองก็หาว่าไม่ทำไม่ทำตามหน้าที่ ครับผมขอฝากไปสองเรื่องท่านประธานครับขอบคุณมากครับ